ก็ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกอย่างมา ถ้าบอกว่าชีวิตครอบครัวทหาร พี่เขาสามารถทำคนเดียวได้ไหมถ้าไม่มีกองหลัง ข้างหน้าคอยเดินทัพข้างหลังคอยส่งข้าว อย่างเงี้ยมันถึงจะมีพลัง แต่ตอนเนี้ยพี่เขาไม่อยู่ เราก็รู้สึกว่าเราจะต้องมาแทนที่ข้างหน้า ใช่ไหมคะ ซึ่งข้างหลัง เราก็อาจจะบอกว่าลูกเรากำลังดันเราอยู่อย่างเงี้ย มันก็ เป็นตามวัฏจักร แต่ถ้าถามว่าเราอยากสูญเสียไหม เราไม่อยากสูญเสีย เพราะว่าทุกอย่าง มันไม่สามารถหาอะไรมาแทนที่ได้แม้กระทั่งความรู้สึก ที่เรา เจอทุกวัน ไม่ว่าจะเป็น หรือว่าคนสนิทหรือคนที่เรารู้จักแล้ว เขาก็จะคอยแบบมากอดแล้วก็จะบอกว่าให้เราเข้มแข็งอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันต้องใช้เวลา ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาคุณพ่อเนี่ยเป็นแบบอย่างเป็นไอดอล เพราะว่าคุณแม่เนี่ยทำไม่ได้เหมือนเขาอยู่แล้ว เพราะเวลาที่เขา ก่อไฟหรือว่าเวลาที่เขาพาลูกตั้งแคมป์เขาจะสอนลูกตลอดมัดเงื่อนยังไง มัดเชือกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาหนูไม่มีไม้ขีดหนูต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเหมือนเขาฝึกให้ลูกเนี่ยเหมือนทำเหมือนไปตั้งแคมป์ที่เขาฝึกทหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าในอาชีพเขาเนาะ พูดง่ายๆเลย ถ้าเพื่อนพี่น้อง หรือว่าทุกคนในหน่วยงานของเขาน่าจะรู้ ว่าเขารักมากเขามีความตั้งใจมากมีความมุ่งมั่นในการทำงานมากหนูเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าขนาด หนูเป็น คนข้างหลังอย่างเงี้ย เวลาจะไปไหนเนี่ยทุกอย่างต้องเนียบ รองเท้าขัดตลอดอะไรที่แบบว่าป้ายหรืออะไรเงี้ยต้องเปลี่ยนต้องให้ใหม่อะไรเงี้ยเพื่อให้สมเกียรติกับสิ่งที่เขาจะไปอย่างเงี้ยค่ะตัวเขาคือมุ่งมั่นที่จะไปตรงนี้แล้วเขาก็โพสต์เฟซเนาะโพสต์เฟซก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่า จะไม่ทำให้กองทัพเรือเสื่อมเสีย มันก็เป็นโพสต์แปลกๆของเขาที่ทุกคนพูดถึงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเหมือน ทุกอย่าง มันก็เร็ว แต่ก็ หนูก็อยากให้พี่เขากลับมานะมารับรู้ว่า สิ่งที่เขาทำทุกวันนี้สิ่งที่เขา ทำไป เป็นเกียรติต่อครอบครัว อย่างสูง คือมันเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มาก หนูก็ตั้งสติ ว่าพี่เขาไปอย่าง ภาคภูมิ ได้มีเกียรติ ถ้าพูดกันจริงๆเนาะ ทุกอย่างมันมาทดแทนกันไม่ได้หรอกกับสิ่งที่เราสูญเสีย แต่ระยะเวลาที่ตั้งแต่เกิดเหตุ ก็จะมีคนคอยประสานงานคนคอยดูแล คนคอย support หลายๆฝ่าย ก็รู้สึกดีที่หน่วยงานดูแลอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเรื่องสิทธิต่างๆเนี่ย เราก็ได้รับการพูดคุย เรื่องทายาท ที่จะสานต่ออย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็เบาใจ เพราะว่าท่านก็ ให้ถามว่ามีอะไรให้ช่วยหรืออะไรเงี้ย หนูก็ได้พูดกับ ท่านผบ.ทร.ว่าเรามีลูก2คน เราอยากให้หน่วยงานเนี่ย คือคน ของเราไม่อยู่แล้ว แต่คนข้างหลังอ่ะ หนูก็อยากให้สานต่อว่าเรามีลูกชายเป็นทหารอาสา ยังไม่รับราชการอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยากจะให้ตัวเขาอะ รับราชการอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะ พูดง่ายๆคนโตเนี่ยถ้าเขามีอาชีพลูกๆมีอาชีพ คุณแม่หรือคุณพ่อหรือที่เขาตั้งใจไว้ เขาก็ภูมิใจ เขาก็หมดห่วง คุณแม่ก็หมดห่วงอย่างเงี้ยค่ะ อย่างคนเล็กอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มีความมุ่งมั่นตั้งแต่ตอนพ่อเขาอยู่ เราก็ดีใจว่ากองทัพไม่ทิ้งเราอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคือ ในความคิดของหนูนะ ถ้าลูกประสบความสำเร็จเนี่ย หนู กับ พันจ่าเอกอำนาจพ่อเขาเนี่ย หนูคิดว่าเขามองดูบนฟ้าเนี่ย คงจะรู้สึก ภูมิใจมาก ดีใจมาก เพราะว่าส่งลูกถึงฝั่ง กล้าหาญ อดทน มุ่งมั่น ตั้งใจ ค่ะ